มาชมฝนตกที่ตลาดรถอีกแล้วครับ ตลาดรถออโต้พลาซ่ารามอินทราสองพันเจ็ดครับทุกคน มาชมบรรยากาศ ฝนตกตลาดรถอีกแล้ว อย่างแรงอย่างแรง มาแป๊บเดียวอย่างแรงเลยครับทุกคน มาชมแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ตกอย่างแรงอย่างแรง